รออีกสักครู่นะคะ ขวดโคกเสียงดังไงดิ <laughs> แม่ขั้วโคตรโคกเสียงดังแท้
กระโปะปะกระโปะปะเลยดิ ช่วยมังกร
โอ้ซิมไม่ใช่สีซิม
ก่อนคืออะไรพวกคนกินหมูกัน
ซิมว่ามียาพิษบ่
ย่านเขาว่าใช้ยาเขา
<laughs>
คนเฮ็ดซี่มึงก่อน
โอ้เพิ่นเข้ามาแล้วติดโฆษณาได้นี่ไม่ใช่สี
โฆษณา
เออเพิ่นติดโฆษณา
บอกก่อนแค่มันหลาย
โอ้เรามีต้มกล้วยเราจะทำอะไรกล้วยบดชีใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่สี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีแล้วสวัสดีอีกเอ้า
มันยังสิบ่ลืม
เออ
มันต้อง
เอาสวัสดีค่ะแม่แกสวัสดีค่ะ
แม่ไพ่
<laughs>
ถอนใจบัว
แต่ละไล่
เข้าโรงเรียนแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้เขาถ้าเขาโรงเรียนมาหนูซื้อว่าอ่อนหวานแม่นบ่อ่อนน้อม
ขาเพรียว
<laughs> ค้าคองกัน นะคะ เรา นี่มันเครื่องจะร้อนเร็วนะคะมันไลฟ์ไม่ได้นานขนาดเครื่องของแม่วอนเดี๋ยวก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังนะคะ
เฮ้ยบ่มีบ่เฮาว่าบ่มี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 นั่นเด้
นี่หยัง
เที่ยง
กระเทียมกระเทียมกระเทียมผู้ใดรักไว้ก็บ่ฮู้
อ๋อ โหเสียงไว้
บ่มีคนรักไว้หรอกค่ะ
เรามีเมนูคือยำนะคะยำหมูยอนะคะ ยำหมูยอจากแม่เจี๊ยบนะคะ ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณแม่เจี๊ยบมากๆนะคะเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งอยู่บ่น้อนี่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบ่เบิ่งบ่ได้เฮ็ด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
บ่ได้รีวิวไปรอบสองรอบสามเด้อ
บ่มีรอบสองรอบสามที
นี่
โอ้มันยังสีข่อยคือน้ำลายแตก
<coughs>
นี่ครัวเรา
ยำวุ้นเส้นนะคะ
โอ้ ยำวุ้นเส้น
จะเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็ไม่รู้เด้อถ้าเผ็ดก็ ขออภัยมาณโอกาสนี้
ยำหมูยอนะคะ โอ้เป็นตาแซ่บแต่ไม่ใช่สีสิ้นนี่
เอาซิมซิมซิม
อู้หูฮ้อน
โอ้ยเย็น มันเย็นแล้วมันร้อน
โอ้ แค่หมูยอก็กินขาดแล้วไม่ใช่สีเอ้ย
เออเนาะเฮ็ดจั่งใด
หมูยอหลายรสด้วยเนาะ
หลายรสมากอร่อยมากเลยนะคะ
เอิ้นเขามากินเร็วๆเด้อมันอืดก่อน
มันอืดเลย
ข่อยบ่ได้เอามามานะแกเอามาใส่
อันนั้นบ่ใส่ติว่าสมันติ
อันนั้นอ๋อ
ไอ้สีบ่มักปักมีขูด
ข่อยมันว่ามันเผ็ดข่อยว่ามันเผ็ดข่อย
โอ้ไม่ใช่สีอันเพิ่นมักเผ็ด
น้อยบ่หวาน
มันเผ็ดมันเผ็ด
ไว้ให้เจ้าน้ำบ่อตัวนี้
บ่บ่
เอาบ่
บ่ต้องข่อยสิบ่ยำข่อยสิกินซื่อๆนั่นล่ะข่อยสิกินกับข้าวซื่อๆ
โอ้กินกับส้มตำคืออยู่ค่ะ
โอ้กินกับข้าวซื่อๆ
เออมันข่อยย้านมันเผ็ดข่อยเฮ็ดให้เขากินให้มันเผ็ดๆโอ้ยบัดนี้เป็นรสชาติแบบใดน้อบัดนี้น้อ
สวัสดีค่ะพี่แมม
มาค่ะมาใส่เลยค่ะเอาไปกินได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังยำวุ้นเส้นอยู่นะคะเรายำวุ้นเส้นอยู่นะคะ
เขาขายถ้วยละ
40 บาท
จานละ60 บาทแต่
โอ้จานละ60 บาท
ก่อนนะ
อยู่บ้านเราสตึกนี่แหละค่ะ 60บาท
บ้านข่อยก็ขาย40 บาทแสดงว่าข่อยบ้านนอกแห้งเนาะ
60 บาทค่ะ
ก็เฮาอยู่ไกลเมืองตืบ
เนาะอย่าไพ่
โอ้ยเนาะ เอาแม่แก๊
ยำมุนเซนค่ะยำมุนเซนพี่แมม
ตมาซิ มาซิมาเอารสชาติเพื่อมันเปลี่ยนรสเอา
ส่งมาจากพี่เกียบนะคะ
เอาแบบใดยายสีเอาแบบแซ่บบ่แซ่บเด้อเอาแบบเรียบก่อนหรือว่าจะไหน
พี่เจี๊ยบเป็นคน พี่เจี๊ยบเป็นคนสั่งมาให้นะคะ
เอาเรียกก่อนก็ได้
ขอโทษนะคะโอ้ใส่มือซี่ไม่ได้ดิ
เอาเลยค่ะ
มันไม่ใช่น่ะ
มันจะดาวอ่ะ
พอดูไปคือน้ำลายไปหิวเลย
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายวรนาถ
แซ่บ
มาเด้อค่ะ
แซ่บ มันพอดีหมดเลยยายสี
พอดีมันแล้ว
พอดีมาแล้ว
แล้ว สีสันเหลือแต่สีสัน
ที่
พอแล้วไม่ใช่สีทำนี่ก็กินแล้ว
จ้า ตัวนี้มันเน่าอ่ะพอแล้วอ่ะลง
โอ้เน็ตรุดบ่ค่ะบ่นะ ไฟดับบ่
บ่ฮู้
อ่ะไม่แก๊
กำลังยำค่ะยำหมูยอนะคะจำหมูยอจาก พี่เกียบนะคะคุณยาย ค่ะอยู่หลังห้าน ของแม่วอนมันเครื่องร้อนนะคะ พี่แหม่ม เครื่องร้อน
ไม่ดับ ไม่บ่ได้ดับเด้
มันไปเลยมันอากาศร้อนมากนะคะ
ของน้องดาวหนึ่งมัดเอาขึ้นหิ้งไว้ก่อนของน้องดาว
แซ่บค่ะแซ่บอยู่ค่ะ เรามีเมนูอะไรอีกอ่ะ
แล้วยายสีถอดแล้ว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 ยายสีถอดไป
ช้างชลาหนึ่งมัดแถวของป้า ตอนนี้ช้างชลาหนึ่งมัดนะคะที่วิสาขากล้วยให้น้องดาวหนึ่งหวีนะลากให้น้องดาว
ไหนรู้ใส่ไป ชอบนะ
นี่นะคะ
ก็ที่เหลือนะคะ หญ้าสามมัดนะคะ
แม่ว่าเน็ตหมุนสิ
อันเขาไล่ไหมเราได้ค่ะ
เขาไล่ไหมแล้วค่ะพี่แมมเขาไล่ไหมแล้ว
เครื่องมันน็อกเครื่องมันน็อก
เครื่องมันนอกไหมค่ะ
ต่อไปหญ้าตุ๊กแกเหลือสามมัดไม่ใช่
เครื่องมันร้อนมากนะคะเครื่องมันร้อนมากนะคะ
ยังไงก็หลังไมค์ก็ได้นะครับ FC เพราะว่าเครื่องผมไปอาจจะขัดข้องนะครับเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะครับยังไงก็
ค่ะ ยังไงหลังไมค์ก็ได้เนาะ
ติดต่อถ้าอยากให้อาหารน้องๆก็ช่วยอุดหนุนหญ้าแล้วก็อ้อยก็ยังไงก็หลังไมค์ก็ได้นะครับผม
ผ่านแม่ไผ่ก็ได้ค่ะ
ผ่านไม่ใครก็ได้นะครับ
ค่ะผ่านใครก็ได้ในโรงเรียนนี้นะคะได้ทุกช่องนะคะ
ใครก็ได้นะครับ
ค่ะเพราะว่าเรายังไงเราก็ที่เดียวกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เรามันร้อนเนาะเราก็ จะเข้าทางช่องไหนก็ได้นะคะ
น้องดาวกินกล้วยแล้วนะคะพี่วิสาขานะคะ
โอ้ทานพะเนงคุณยายเอายำสักถ้วยไหม นะคะยำวุ้นเส้นโอ้ยยำหมูยอนะคะหมูยอใส่วุ้นเส้นนะคะแล้วก็มีส้มตำนะคะ หมูยอใส่วุ้นเส้น
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
โทรศัพท์แม่วอนนะคะมันจะร้อนแล้วอาจจะตัดไปเองได้
ปียา
ของทุกคนนะคะช่วงนี้มันแดดร้อนมากเลยวันนี้อาจจะตัดไปได้โดยไม่ได้ลาเนาะก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ
106นะคะหญ้าตุ๊กแกเหลือ106มัดนะคะส่วนกล้วยนะคะเหลือ20หวีนะคะ อ้อยเหลือ149มัดนะคะ
หญ้าตุ๊กแกเหลือ106หวีนะคะกล้วยเหลือ20หวีอ้อยเหลือ149มัดนะคะ
กล้วยสอง
แม่ไผ่หลังครัว หลังห้องนะคะ แม่สมมาหาเขาลง ไปถือกล้อง
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่พี่สมัยปิดกล้วยให้20 ปีแล้วค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะพี่พิสมัย แอบแวะมาดูเด็กๆค่ะ พี่พิสมัยปิดกล้วยให้แล้วนะคะ20 หวี ก็เหลือ หญ้าตุ๊กแก106 มัด แล้วก็อ้อย149 มัดนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ
ใกล้เป็นความจริงแล้ว
ใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะ
ได้เลิกเร็วก็สิได้ส่งพี่เป้กับพี่โอ๊ตกลับบ้านเร็วค่ะย่านฝนตกนำทาง
อ๋อค่ะ โอ้ยตกมาโหลดค่ะ
เพิ่นแฮงมาพายุสิเข้าวันที่4 ฮอดวันที่
โอ้เขามาโหลดให้ล้นกันแท้เลยเด้อน้ำนั่นล้นแล้วก็ทิ้งช่วงไปกับบ่ว่าดอก
ไปตกอยู่หน้าน้องคุณแด้
ไปตกตะหน้าฉันกันหน้าทิศ <laughs> แม่สม
ค่ะ
น้ำลายยายเฮียลงเด้อ
โอ้ยปิดก่อนสัญญาณน้ำลายไหล
เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านที่ช่องของแม่ไผ่นะคะ
ช่องพายเลิฟค่ะ
ค่ะ มากินยำน้ำกันเด้อค่ะ ปิดไปก่อนยันแม่ไผ่ประมาณน้ำลายเหียใส่
<laughs> เออ เป็นตาเสบพ่อใหญ่พริก เร็วเร็ว สร้างกินข้าวไปสร้าง
เว้ยเพิ่นจนได้นอนเว้นแล้ว
กินข้าวแล้วติ โอ้ยสร้างบ่ถ่าเด้เนาะ
เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นรอบ่ไหวเพิ่นว่า
สร้างบ่ถ่าเด้เนาะ
ก็สร้างบ่ถ่ายอีหลีตัว สร้างบ่รอ
ยำนะคะยำวุ้นเส้น
แม่นแม่เพิ่นน้ำลายไหลเป็นอยาก
แม่เพิ่นน้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะหาข้าวลงนะคะ ให้พ่อๆนะคะ มากินข้าวกัน กินข้าวด้วยกันเด้อ
แม่ FC ไปค้างอยู่คลิปเก่าคนหนึ่งเลยค่ะ มามามันหมุนมันหมุนมาคลิปใหม่
คนละหวี แต่แยกสี
เราเข้าคลิปใหม่แล้วนะคะ
คนละหวี
เราเข้าคลิปใหม่
คนละหวีด้วยแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ของใครนี่
แม่ไผ่เจ้าก็เบิ่งการทำงานค่อยเนี่ยเบื้องหลังค่อยนี่
คะ มาดูเบื้องหลัง
ค่อยลงทุนขนาดไหนเนี่ยเห็นไหม
จอนส่งใส่เลยค่ะ
จอนส่งไฟค่ะเตรียมแลนไหมจอนส่งไฟเตรียมแลน
โทรศัพท์มันร้อนเร็วมากเลยเนาะแม่บอล อากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อน
ปากันแย่งอย่าไปหยาดไอ้ดาวเดี๋ยวเขากระซักไล่ให้อีกดอก
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง
ไปญาติพี่ยา วเขาที่ซักนั่นเนี่ยเกิดชุดแย่งกระตากันแล้วพี่น้อง
นี่เบื้องหลังจริงๆนะคะ หลังแม่วอนได้นี่
เกิดชุดแย่งกระตากันแล้วกระโดดเป็นกบเลยประสันเครื่องไฟกระห้อน
หมดแล้วแม่นบอหมดแล้ว
ร้อนมากเลยค่ะ
ของน้องอ้วนลงแล้วห้อนบ่
แก้วตา เครื่องมันห่อน
เครื่องมันห่อนจังหวะแม่ไพ่ก็ได้จัก10 นาทีแม่ไพ่ก็สิลงคือกันล่ะ
จะได้ยิน สงสัยจะขึ้นรถผิดค่ะแม่บอลยังตามมาไม่ทันกันมาแม่นึงค่ะโอ้ลูกใครเจ็บกระต้าให้ลูกใครเจ็บกระต้าให้ก็ได้กิน
ใส่พ่อเก๊กดิ พ่อเก๊กหายไปใส่
ลงข้างล่างลงข้างนี้
ไปทานนะคะ เบื้องหลังเบื้องหลัง
ได้ยินค่ะพี่
โอ้พ่อเก๊กเอาสงสัยเอาน้ำนะไปเอาน้ำให้แม่พิมพ์ทานเนาะ
แล้ว
ค่ะแม่ พี่นพนะคะครอบครัวแก้ตาก็ได้ทานแล้วนะคะ
แม่ซีนะคะ น้องๆตอนนี้ออเดอร์กล้วยเราหมดแล้วนะคะเหลือเฉพาะหญ้าตุ๊กแกนะคะ106มัด พร้อมด้วยอ้อย149มัดนะคะ โอ้ยจะเผาเครื่องเขาตู้เย็นเด้อมันถึงนอกก่อน
ร้อนนะคะร้อนมากเลย
ไปไม่ไหวเหมือนกันนะคะไปเรื่อยๆนะคะพักบ้างไปบ้างนะคะ โอ้เราต้องไปตามช่องแม่ไพแล้วแม่มาใหม่นะคะมาค่ะพี่แมมไปหมุนยูทูบเราบอกค่ะ
เออพี่แหม่มเพิ่นว่ามันหมุนเพิ่นก็เลยบอกว่าไปบอกแม่ว่าแน่อัน มันหมุนมาสั่น
น้องดาวเก่งและก็ฉลาดมากนะคะกินเสร็จนะคะต้องเก็บตะกร้านะคะรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ
เอากินนี่หมดแน่หมดเลย
ต้องเก็บนะคะ
บ่หมดบ่แล้วดอก
โอ้ใช่ยายก็มาจากช่องแม่ไพเลย เอาละค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะหญ้าตุ๊กแกเหลือ106มัดนะคะพร้อมด้วย
เดือนหนึ่ง
อ้อย
เรามึงบังเกิงกำ
จ้าจ้า
เดี๋ยวว่าลำเอียง เลิฟกับเลิศเลิศกับเลิฟโอ้ รอลิงเหมือนกันเนาะ เลิฟเลิฟเลิศเลิศ
เลิก
ป้าไปช่องแล้วก็กลับมาช่องนี้ค่ะ
เลิกมาช่วยกันได้ เชื่อเลิกกันเลิกมันเนี่ย เชื่อเลิกกันเลิก
มาค่ะมา ดาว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 ปากกระแยงปากกระแยงลบลบเขาลบลบลบเออลบเขาลูกลบ
เดี๋ยวแม่เลิฟก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูต่อที่ช่องแม่วอนนะคะช่องดาวมงคลเนาะเดี๋ยวแม่ไพขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ